ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ
โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม Slam Underz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันใน Resident Evil สาม Demo กันนะฮะ เราจะมา <laughs> ชมนกชมไม้ในบรรยากาศของ Demo กันนะฮะ ซึ่งผมก็ลองเล่นแล้วนะฮะ ในที่ทำงานก็บอกเลยว่าโคตรแจ่ม
Hey, Captain.
เฮ้ยกัปตันครับ
This fine young lady could use our help.
ผมเจอ แม่คนสวยนี่ที่น่าจะช่วยเราได้ คาร์ลอส
Carlos, you didn't even think to ask fine young lady her name?
นี่นายคิดจะ ถามชื่อผู้ หญิงคนสวยคนนี้ บ้างหรือเปล่าเนี่ยฮะ
She is an elite operative of
เธอน่ะคือคนที่เก่งมากของ อาร์ พีดี
R P D, Special Tactics and Rescue Service.
หน่วยจู่โจม พิเศษ เป็นหน่วยช่วยเหลือจู่โจมพิเศษนะฮะ
Her name is something Valentine.
เธอน่าจะชื่อว่าวาเลนไทน์อะไรสักอย่าง
It's Jill.
แค่จิลนี่แหละ
Nice to meet you,
ถ้างั้นก็ยินดีที่ได้รู้จักนะจิล
Jill. I am U B C S Platoon Leader Mikhail Victor.
ผมคือ หัวหน้าของยู บี ซี เอสมิคลายวิกเตอร์
My team was sent here to rescue civilians.
ผมถูกส่งมาช่วยเหลือประชาชนกับพวกทีมผมนี่แหละ และก็เจ็บมาก
Right.
โอเค แล้วช่วยเหลือเป็นไงบ้าง
How's that help?
The city is completely cut off,
ตอนนี้ เมืองอ่ะถูกตัดออกจากโลกภายนอกเรียบร้อย
isolated. Most of the hundred thousand civilians
ประชากรส่วนมาก ถ้าหากไม่ตายหา
will wind up dead.
ก็ฟื้นคืนชีพกลับมา
Uh, correction,
ให้พูดง่ายๆก็ undead นี่แหละ
undead.
ซอมบี้นะฮะ
My platoon has suffered serious losses.
ทีมของผมก็เสียไปหลายคนเหมือนกันนะ
Just
แค่พยายามทำให้พวกเขาไม่ตาย
keeping them alive is more than I can manage.
เนี่ยก็เต็มที่ที่ ผมพอจะทำได้แล้ว
Well, you can thank your corporate overlords for that.
งั้นก็ไปขอขอบคุณหัวหน้าของคุณเหมือนกัน
Yes.
อือฮึ
Well, we are doing all we can.
แต่ก็นะ ผมก็ทำเท่าที่ผมจะทำได้แล้ว
If we can get this
ถ้าหากเรา สามารถทำให้ไอ้ รถไฟคันนี้มันขยับ
train moving,
ได้
we can evacuate some survivors.
ผู้รอดชีวิตที่เหลือก็น่าจะอพยพได้เหมือนกัน
But we need help.
แต่เราต้องการความช่วยเหลือ
My men cannot do this alone.
คนของผมทำไม่ไหวหรอก
All right.
โอเค
I'm in.
ฉันเอาด้วย
But I am on their side,
แต่ฉันอยู่ข้างประชาชนไ ม่ใช่พวกคุณนะ
not yours.
Hey,
เฮ้ย
it's cool. We all want the same thing.
นั่นก็เยี่ยม แล้วมันก็เหมือนกันนั่นแหละ
Thank you, Jill.
ขอบคุณมากนะจิว คือมันต้องสิ้นหวังขนาดไหนเนี่ย ถึงมันต้องมาพึ่งผู้หญิง
Here you go.
ถ้างั้นแล้วก็คุณซุปเปอร์ตำรวจ เอา นี่ไป
You can use this to stay in contact.
เราจะได้ติดต่อกันได้
I know what a radio is.
ฉันรู้หรอกนะว่าวิทยุสื่อสารมันใช้ยังไง
Okay, first things first.
โอเคแต่ก่อนอื่นเลยนะ คุณคงต้องการสัมภาระสักหน่อยละ
We need to get your gear. Head up to street level.
ขึ้นไปข้างบน
You'll find supplies there.
แล้วก็คุณจะเจอสัมภาระข้างบน
All right.
โอเค อย่าลืมเก็บกระสุนปืนไปด้วยนะฮะ ตรงนี้จะมีหนังสือเหมือนกับว่าเป็นแบบเป็นไกด์สำหรับ craft กระสุนปืนนะฮะ ซึ่งทุกคนก็น่าจะพอรู้อยู่แล้ว ถ้าหากใครเคยเล่นภาคสองนะฮะ gunpowder สองอันก็กลายเป็นกระสุนปืนพกนะฮะ เป็น handgun ammo แล้วก็ gunpowder บวก high grade gunpowder ก็จะได้เป็นกระสุนลูกซองนะฮะ เป็น shotgun shells ส่วนกระสุนแบบว่าเกรดของ magnum เนี่ยก็ต้องเป็น high grade gunpowder สองอัน ก็จะประมาณนั้นแหละ ทุกคนก็คงจะรู้กันอยู่แล้วแหละ แต่พูดไว้เฉยๆเอาละผมว่าตอนนี้ทุกคนน่าอยากจะชมบรรยากาศมากกว่า เพราะว่าพวกอะไรต่างๆเนี่ยเอาไว้ไปเล่นจริงกันดีกว่าเนาะ เล่นจริงก็มันน่าจะดีตอนนี้เราแค่แบบมาเดินดูเฉยๆว่ามันเป็นยังไงบ้างนะฮะ จิล นี่ผมเองนะ ถึงข้างบนหรือยังเนี่ย
Working on it.
กำลัง พยายามอยู่แผนว่าไงตาแก่นี่ของผมบอกว่าเราจำเป็นต้อง
So what's the plan?
ทำให้ระบบมันกลับมา ออนไลน์ก่อน แล้วเราจะทำยังไงให้มันออนไลน์ได้ เริ่มจากกู้คืนพลังงาน เดี๋ยวผมจะบอกทางคุณเองถ้าหากคุณไปถึงถนน หลัก
Copy that. Let's do this fast.
รับทราบอาจารย์จะทำให้ไวที่สุด โอเค อย่าลืมเก็บสมุนไพรนะฮะ โอเค ทีนี้ก็ อืม ทีนี้จะเห็นนะฮะว่า นี่คือ gunpowder ที่ทุกคนหลงรัก เราเอาแค่กระสุนธรรมดาก็พอ คงยังไม่จำเป็นต้องแบบไปกระสุนเกรดสูงๆสักเท่าไหร่ มา ออกไปข้างนอกกัน เจนนะว่าทุกคนเนี่ยกำลังนั่งกำลังวิ่งโอลิมปิกเลย
More survivors.
เจอผู้รอดชีวิตเพิ่มขึ้นงั้นสินะ
Gotta get that train moving.
เราต้องทำให้รถไฟขยับให้ได้ ต่อไปจะเป็นเรื่องของระบบที่เพิ่มเข้ามาในภาคนี้ก็คือ perfect dodge นะฮะ ถ้าหากคุณสามารถหลบจังหวะที่ศัตรูจะทำร้ายเราได้ตรงจังหวะ เราจะสามารถเคาน์เตอร์ได้นะฮะ อย่างนี้เป็นต้น ผมอาจจะกดไม่ค่อยคล่องนะ น่าจะมีพลาดบ้าง ผมยังฝึกไม่เต็มที่ อย่างนี้เป็นต้น โอเค นี่คือหลบไม่ได้ ถ้าหลบได้จะเป็นอย่างนี้ คอยดูให้ดีนะฮะ เนี่ย นี่ถ้าถ้าหากหลบไม่ได้คุณก็จะพบกับชะตากรรมแบบเมื่อกี้ของผมอะ ถือว่าเข้าใจตรงกันนะฮะ ซึ่งผมก็กำลังฝึกอยู่ ฝึกเพื่อที่จะได้รับมือภาคสามแบบตัวจริงตัวเต็มมานะฮะ จะได้เล่นแบบคล่องๆ ไม่งั้นแล้วก็เขาบอกเลยว่าถ้าคุณไม่ฝึกไว้เนี่ย เป็นอะไรที่ลำบากมาก เดี๋ยวถึงเนเมซิสแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมผมถึงบอกให้ฝึกไว้นะฮะ โอเค นี่คือโชคดี critical hit บีบ ชิมครีม โอเค ล้ม ถ้าล้มก็ไปเลยฮะ เราไม่ชอบ อยู่นาน โอเค ถึงถนนหลักแล้วนะฮะ ช่างมัน กระสุนนี่เพียงพอที่จะกำจัดซอมบี้ทั้ง map ยิงไปเถอะฮะ ของ demo เนี่ย คาร์ล อส
Carlos, I've reached the main avenue.
มาถึงถนน หลักแล้วนะ
Which way do I go?
ให้ทำยังไงต่อ เห็นหอสัญญาณนั่นไหม นั่นแหละ substation คุณต้องอ้อมไปหน่อย ผ่านตอกนั่นน่ะ
You mean the alley on fire?
อย่าบอกนะว่า ตอกที่มีไฟไหม้เนี่ย บางทีก็เหรอ อ้อย คุณก็หาน้ำไปดับสิ อ่า แค่ไฟนิดหน่อยเอง
Fuck you.
ไอ้เหี้ย ก็อย่างที่เห็นนะฮะว่าเรายังไปต่อไม่ได้ มันมีไฟเราต้องไปหาสายยางก่อน ซึ่งความเป็นจริงนะฮะ สายยางเนี่ยเราสามารถหาได้โคตรง่ายเลย แต่เราจะไม่รีบไปหานะฮะ ผมจะพาเดินชมนกชมไม้ก่อน ผมเพราะผมรู้สึกว่าจะเล่นให้จบไวไปทำไมนะ Demo มันก็สั้นอยู่แล้ว เอาเป็นว่า ให้ทุกคนดื่มด่ำนะฮะ ภาคนี้ก็จะมีถังน้ำมันให้เล่นค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีแบบพวก trap ที่สามารถช่วยให้เราได้เปรียบในการต่อสู้อยู่เยอะนะฮะ ถือว่าเป็นอะไรที่มันควรจะใส่มาตั้งแต่ภาคสองเยอะๆแล้ว แต่ภาคสองนั้นใส่มาแค่นิดหน่อยนะ เป็นอะไรที่ผมแบบค่อนข้างเคืองอะ ค่อนข้างเคืองเลยทีเดียว โอเค ปล่อยพวกมันไป เราไม่สนอยู่แล้ว ส่วนมีดนะเออผมพูดลืมพูดเรื่องมีดไปเลยนะมีดของเราในคราวนี้นะฮะมันจะกลายเป็นอาวุธหลักมันจะไม่ใช่ sub-weapon เหมือนในภาคสองนะที่ว่าใช้แล้วก็หายไปอันนี้คือจะอยู่กับเราเป็นตลอดเลยใช้กี่ครอบก็ได้ โอเคซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมาก โอเคผมผลักบันไดลงนะฮะจะสามารถกลับไปที่ถนนหลักได้ มีดของเรานี่โคตรคมบอกไว้เลย แทงอะไรก็ไม่ตาย มันน่าจะมีโคตรมีดนะ <laughs> ถ้ามีโคตรมีดจะดีมาก โอเคตรงนี้จะเห็นนะครับว่ามีตู้เซฟซึ่งมันจะให้เราหมุนรหัสน่ะผมไม่รู้จริงๆยังไม่ได้แบบไปถอดรหัสแต่มันจะมีคำใบ้อยู่ใกล้ๆนี้นะฮะเป็นบันทึกของเจ้าของร้านยา เขาบอกว่าเขาสั่งเหมือนกับว่าเป็น hair tonic เหมือนจะเป็นน้ำยาปลูกผมนะฮะที่แบบว่าดีมากสั่งมาจากอัมเบลล่าซะด้วยนะฮะดูจากเจ้าที่สั่งก็รู้แล้วนะฮะว่าน้ำยามันจะดีขนาดไหนซึ่งก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะเขาขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแต่เพราะว่าช่วงนี้นะฮะมันมีเหตุการณ์ความรุนแรงบ่อยเขาเลยเป็นกังวลนะฮะก็เลยแบบเอาตู้เซฟมาไว้เนี่ยและไอ้เซฟอันเนี้ยนะฮะผลปรากฏว่าไม่มีใครรู้รหัสนอกจากตัวเขาเองแล้วก็มีการบอกใบ้นะฮะว่าไอ้ Aqua Queen เนี่ยรู้นะฮะและเธอน่ะจะไม่มีวันให้กับพวกโจรแน่นอน <laughs> ชอบแต่คำว่าแม้กระทั่งภรรยาของเขาหรือว่าเมียเขาเนี่ยก็ยังไม่รู้รหัส ก็นี่แหละเป็นคำใบ้นะฮะไอ้ Aqua Quill Queen เนี่ยเป็นคำใบ้หนึ่งเดียวที่เรามีไว้เปิดนี่ซึ่งผมก็ยังแกะไม่ออกว่ามันคืออะไรแล้วก็ไม่ได้กะว่าจะแกะด้วยเพราะผมไม่สนนะโอเค แต่บางทีมันอาจจะได้ใช้ในชีวิตจริงนะฮะอย่างเช่นในภาคจริงเนี่ยก็ถ้าหากใครสนใจก็นั่นแหละ ถอยออกมาก่อนเลยมันจะไม่ต้องไป perfect dot อะไรหรอกฮะ side dot ก็พอออกมา ให้ออกมาจากระยะอันตรายอ่ะแล้วเราก็ไปกันเลย โอ เค กระสุนมันชักจะน้อยไปหน่อย โอเคปะ มีดมันฟันผีบ่อยมากกว่าจะตาย แต่ถ้าจะเป็นก็ต้องใช้นะ ขวางทาง คนจะทำมาหากินขวางทางนี้มันไม่ควรจะรอด โอเค สมุนไพรสีแดง โอเคเราได้กระสุนลูกซองไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเอาลูกซองกัน กระสุนปืนสั้นเพิ่มก่อน อย่างนี้ผมบอกแหละกระสุนเหลือเฟือไม่จำเป็นต้องคิดมากฮะยิงไปเถอะ นี่ไง นี่ไง บีบปั๊บวืดอีก ต้องเผาขนซะหน่อยฮะ น่าจะไม่ตายนะแต่รีบไปดีกว่า นี่แน่ นี่แน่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  โอ้ยนี่มันถึกมากไม่สะเทือน ไร้กาดไร้กาดยอดเยี่ยม ตรงนี้มีอะไรบ้าง สุนปืนสั้นอีกเจ็ดนัด โหเยอะมากมาจากไหนกันวะเนี่ย แค่นั้นก็พอแล้วล่ะ โอ้โหเฮียนี่ บีบปุ๊บเรียบร้อย ทำไมทุกครั้งที่บีบผมต้องยิงพลาดด้วยวะเอาเหอะ ไม่แม่นเอาซะเลยเหรอ โอเคเอาดินปืนมา เอากระสุนมาเพิ่มด้วยแต่เต็มละ มันก็เอาเท่าที่เอาได้นะฮะเพราะว่าเราต้องไปเอาอย่างอื่นด้วย บรรยากาศในงานนี่คือแบบสุดยอดโอ้เดี๋ยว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  เรียบร้อย อืมฝากไปเหอะ อะไรที่มันเกินไปหน่อยไม่ต้องเอาฮะ โอเคประมาณนี้แหละ ลูกซองผมว่าเราคงไม่จำเป็นต้องพึ่งแมกกาซีนที่เพิ่มเติมเข้ามาเล่นเท่าที่เล่นได้ก็พอ ป่ะ ไม่ต้องเอากระสุนปืนสั้นเพิ่มละวันนี้ก็เหลือ ปิ๊บ ไม่คิ ระยะห่างสำคัญ ทีนี้นี่ฮะสายยาง ส่วนนี้จะมีบันทึกอยู่ฮะให้ลองอ่านดูเป็นบันทึกของพนักงานรถไฟใต้ดินนะฮะซึ่งเขาจะบอกเราๆว่ามันมีความรุนแรงเกิดขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นนะฮะในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานี้เขาเลยไปเอาลูกซองมาเก็บไว้นะฮะถ้าหากมันถึงจุดแตกหักก็ให้แบบคนที่แบบอยู่ที่นี่นะฮะตัดโซ่แล้วก็เอาปืนเนี่ยมายิงไอ้เหี้ยที่มันแบบก่อเรื่องได้เลยนะฮะส่วนตัวเขาเนี่ยจะไปหากระสุนเพิ่ม <laughs> ซึ่งผมเขาบอกไว้เลยนะฮะว่าเขาที่ออกไปหากระสุนเพิ่มเนี่ยก็ไม่น่าจะรอดแล้วก็จากดูที่แบบไม่มีใครตัดโซ่ก็แสดงว่าคนที่อยู่ที่นี่ก็ไม่รอดเช่นกัน ไม่รอดสักคน เพราะฉะนั้นคนที่จะใช้ก็คือเรานะฮะขอบใจมากพนักงานรถไฟใต้ดิน <laughs> โคตรเศร้าเลยอุตส่าห์เตรียมลูกซองเอาไว้แต่ว่าแม่งเสือกตายก่อนนะไปหากระสุนมาเพิ่มแล้วแบบ หาย ไม่เอากันพาวเดอร์เพิ่มละ เราต้องการนี่ฮะระเบิด โอเค ในห้องนี้ก็จะมี เหมือนเป็น บอกไว้เป็นเมโมเฉยๆฮะ
This must be the subway company's offices.
เนี่ย
Huh. Nothing.
ไม่มีอะไรเลย ซึ่งเขาก็จะบอกเราๆว่า เพื่อให้แน่ใจในการเดินทางที่ปลอดภัยของรถไฟใต้ดินนะฮะการปฏิบัติงานรถไฟใต้ดินเขาบอกว่าถึงแม้พลังงานมันจะขาดหรือว่าพลังงานน้อยนะฮะไอ้รถไฟเนี่ยมันก็จะปฏิบัติงานแบบ automatic ใช่ฮะมันยังปฏิบัติการได้อยู่เพียงแต่ว่าหลังจากที่พลังงานมันถูกกู้คืนกลับมาแล้วนะฮะกรุณาใช้แผงควบคุมนี้เพื่อแบบว่าจะได้ยืนยันว่าสถานีไหนที่รถไฟควรจะไปหยุดนะฮะอะไรประมาณนั้นถ้าหากผิดมันจะเกิดเรื่องใหญ่อะไรประมาณนี้ก็เป็นแบบเตือนไว้นะฮะลองอ่านดู แต่ผมก็ไม่รู้กันนะฮะว่าจะไอเชี่ยมึงฟื้นได้ไงเนี่ย อ้ายนะ โอ้ยอันนี้ของดี โยนนี่คือจบเฮเลย พี่ตำรวจพอก่อน ไปนอน โอเค เดี๋ยวเราไปเอาระเบิดอีกลูกดีกว่า แล้วนี่มึงฟื้นได้ไงเนี่ย นี่มันตัวใหม่หรือเปล่าวะ ล้มไปแล้ว โอเค ตัดให้ขาดเลยชับชับชับ เราจะมาเอาระเบิดเพิ่มเติมนะฮะ ยิงเรียกแขก ล้มเหอะ เออ กว่าจะล้ม ไม่ตายใช่ไหมรู้เอาตายเว้ย อืม Big Bang Attack กระสุนเสียไปเยอะเลย เอาระเบิดเพิ่มแล้วก็ตรงนี้จะมีกระสุนลูกซองนะฮะ ซึ่งเราก็ไม่มีที่เก็บละ ช่างมันไม่เป็นไร เตรียมระเบิดไว้เลยฮะ เพราะว่าเราจะเจอเนเมซิสละ รู้สึกเหมือนว่าแค่ลูกเดียวเนี่ยมันก็จะชะงักไปนานเลยนะ นานมากด้วยแหละ แค่ลูกเดียวเนี่ย ซึ่งเป็นอะไรที่โคตรหา ระดับเนเมซิสเจอระเบิดแค่นี้แบบ แล้วมึงนิ่งเลยอ่ะ มันทำอะไรกับพวกนั้นน่ะ เขาเรียกว่า buff พลังให้นะ อืม นี่ไง เรียบร้อยฮะ นี่คือชนะแล้ว ทุกคนคงจะงงว่า เอ้า แค่นี้เหรอ ก็ระเบิดมันแรงฮะ ก็แค่นี้แหละ แต่มันไม่มีวันตายไงฮะ เหมือน มิสเตอร์ X เดี๋ยวมันก็ลุกขึ้นมา โอเค เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดู pattern ของมันว่ามันจะทำอะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวรอมันลุกขึ้นมาก่อน อาจจะต้องใช้เวลาอีกนิดนึง ให้สู้ที่นี่แหละ เพราะว่าที่นี่เหมาะที่สุดแล้วในการต่อสู้กับมัน มันค่อนข้างกว้าง พอที่เราจะได้สู้แบบสบายใจ ซึ่งจากที่ผมลองสังเกตดูจากการต่อสู้กับมันนะฮะ ก็คือถ้าเรายิงหัวมันบ่อยๆเนี่ยมันจะชะงัก ถึงหัวจะไม่ใช่จุดอ่อนนะฮะ แต่ยิงมันชะงักได้ จุดอ่อนจะอยู่ที่หัวใจ เนี่ย ตรงเนี้ย หัวใจมัน มึงอ่อนแอจังวะ อ่ะ รีบๆลุกขึ้นมาอีกรอบนึง เดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่ได้เห็นแบบเขาเรียกว่า move set ของแก ยิงเถิกมาเล่นก่อน นี่ไงสัตว์ เอาหลบพลาด นี่ถ้าหลบได้ อู้หูหลบได้แบบ double triple shot ยิงเถิก ยัง damage ไม่พอ ชะงักบ้างดิวะ กูยิงจนเหนื่อยแล้วเนี่ย ไม่ชะงักวะ ชุบ โอเค เอาใหม่ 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 ทุกคนคงยังไม่เห็น move set มันทั้งหมดนะ แต่มันไม่ชะงักอ่ะ ผมพยายามยิงหัวมันแล้ว แต่มันไม่ชะงัก และผมเองก็ยังไม่สามารถฝึกที่จะหลบมันได้ซะทุกท่านะฮะ แค่หลบได้ส่วนใหญ่ แต่ก็ถ้าหลบไปหลบมาผมก็พลาดได้ตลอดแหละ โอเค เดี๋ยวรอมันฟื้นมาก่อนแล้วกัน ไม่เป็นไรฮะ เรามีสมุนไพรอยู่ อันเดียวเนี่ยนะ เออ อันเดียวนั่นแหละ โอเค อันเดียวก็อันเดียว เข้ามา ต้องยิงเถิกปลุกมันอีกไหมเนี่ย ไม่ไม่ลุกเว้ย โอเคลุกมาแล้ว โอ้ให้ตายเถอะ ผมว่านะมันอ่อนแอเกินกว่าที่จะ มาเล่นกับเราแล้วยิงนิดๆหน่อยๆมันก็ล้มล้มแล้วล้มอีกอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าเลือดของมันเนี่ยแยกส่วนไหม โอเคเถิกนะ เอาผมลงไปยิงหัวใจมันอีกแล้ว เถิกเถิกแม่งไม่ได้เลยเถิก ไม่ได้อีกเหรอมางั้นมีดก็ได้อะ มา จึกจึกประมาณสองสามครั้งแล้วถอยนะฮะ แล้วก็ระวังท่าเสียงของมันให้ดี อุ้ยนางไงพลาด โอ้โหนี่ไม่ perfect dodge นะฮะแต่เอาให้รอด บอกแล้วผมอยู่กับมันนานๆไม่ได้ผมยังฝึกไม่เต็มที่ อ๋อ ไอ้นี้หลบไปเลยฮะ เพราะว่าท่านี้โอกาสที่จะ dodge มันน้อยมาก <laughs> ก็เลยหลบไปเลยดีกว่า เฮ้ยเนี่ย อือหือ อือหือ ปลุกสัญชาตญาณในตัวคุณ มา เถิกเนี่ยฮะถ้าหากยิงเถิก damage พอมันจะชะงัก แต่ว่าตั้งกี่นัดวะเนี่ยกว่ามันจะชะงักเนี่ยก็อย่า อืมลูกซองกอกใส่หน้า มา เถิกมึงอะ หัวใจมึงด้วย โอเคคุกเข่าอ้อนวอน ผมเองก็ไปละเสียเลือดทุกคนก็น่าจะเห็น step มันส่วนมากแล้วนะฮะเอาไว้เรามาคุยกันในห้องนี้ดีกว่าผมสะดวกที่จะคุยห้องนี้มากกว่านะ โอเคประเด็นก็คือนะฮะสมมติถ้ามันล้มอยู่ผมแนะนำว่าอย่าเข้าไปใกล้มันเพราะว่าหนึ่งเลยคือทุกครั้งที่มันล้มหลังจากที่มันจะลุกเนี่ยมันจะตอบโต้คุณแทบจะแน่นอนเพราะว่ามันจะมีท่าคลื่นเสียงที่เห็นคุณเห็นนะฮะนั่นคือท่าคลื่นเสียงที่แบบส่วนมากมันจะใช้แล้วก็หนึ่งก็คือ มันจะมีบางท่าที่มันจะลุกขึ้นมาตบเราโคตรไวมากซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรือเปล่านะฮะ ก็ลองดูลองไปฝึกลองฝึกกับมันบ่อยๆใน demo ดูผมเองก็พยายามฝึกเหมือนกัน โอเคฟื้นเลือดหน่อยเพราะเจ็บมากแล้วก็ น่าจะจำเป็นต้องเอาออกมาหมดเลยแหละ ปะ ผมว่าเราอยู่กับมันนานพอละเราจะไปดับไฟกัน มันเข้ามาแล้วใช่ไหม สู้ในนี้น่าจะลำบาก หรือว่ามันไม่เห็นผมมันไม่น่าจะเห็นผมอะเรากำลังหลบอยู่ เอาไงดีล่ะทีเนี้ย ต้องรอมันผ่านไปเนี่ยผมไม่มีอาวุธอะไรที่จะแบบ ดึงความสนใจมันเลย ไปเฮ้อะ นี่มันสติดีกว่า มิสเตอร์ X อีกนะฮะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราคงจำเป็นต้องออกไปสู้กับมันข้างนอกอีกให้ได้นะซึ่งคราวนี้เราจะสลัดให้หลุดเลย รอก่อนผมได้ยินเสียงมันอยู่ นี่แหละฮะเนเมซิสนี่ขนาดนี้แค่ demo นะฮะเราลองคิดว่ามันไล่เราแบบนี้แทบจะทั้งเกมเนี่ยก็ อันตราย ยังอยู่อยู่แต่เราไปสู้ข้างนอกดีกว่า อะไรเนี่ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ไม่ต้องกันแล้ว อืม อืม โอ้อันนี้ก็ได้หรอกมั้ย โอ้โหมึงไม่ลุกไม่ลุกไม่ไม่ล้มเลยเหรอเออแต่ก็ตรงนี้ก็ดีเหมือนกันฮะ ใครไม่เก่ง Perfect Dodge เนี่ยมาหลบมาสู้ที่นี่ได้เลย ตรงตรงนี้มันเหมือนกันนะอันนี้ความรู้ใหม่เนี่ยกำลังศึกษามันอย่างมันเลยเอาแล้วมันตบพื้นทำไม <laughs> นี่ไงโอเคชะงักขอไปละ มาถ้าจะสู้มาสู้ตรงนี้ดีกว่ามาเมื่อกี้มันไม่โสภาสักเท่าไหร่ มาเลย เนี่ยมีเปิดออกแบบผู้ดีด้วย อย่าลืมนะฮะว่าเรามีแถบคอยช่วยอยู่ไฟฟ้านั้นช่วยเราได้ดีเลย โอเคสลัดหลุดละไปเหอะ ไม่อยากอยู่ละก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้กับมันไปเรื่อยๆฮะมี demo ก็ ลองเล่นกับมันฝึกกับมันเมื่อกี้เห็นไหมสู้ในร้านค้าตอนแรกผมนึกว่าจะเสียเปรียบนะ กลับแบบเราได้เปรียบซะงั้นน่ะเออ โอเคโอเคเป็นความรู้ใหม่ ทีนี้ก็ let's go girl ฮ่าดีว่ะ โอเคเรียบร้อย เรียบร้อยกับผีดิ อืม สตาร์ สั้นๆจบฮะก็นี่แหละ demo ขอบคุณที่เล่น <sighs> ผมว่าทุกคนตอนนี้มัน ใช่ฮะมันโหลดมาให้เราเล่นฟรีเนี่ยผมแนะนำเลยว่าเล่นฝึกเลยถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีแบบเขาเรียกว่าศัตรูที่เราจะเจอครบทุกตัวนะฮะแต่ถ้าเราสามารถฝึกกับซอมบี้ทั่วไปและเนเมซิสจนคล่องผมรู้เนเมซิสอันนี้มันเป็นแค่ร่างแรกนะฮะพอมันเป็นร่างสองร่างสามเนี่ยเราก็คงจะต้องไปเรียนรู้จับ pattern มันใหม่แต่ผมแนะนำว่าฝึกไว้ก่อนรับรองว่าคุณจะเล่นภาคสามเต็มที่สมบูรณ์ได้อย่างง่ายขึ้นถ้างั้นก็ขอจบ part นี้ไว้แค่เท่านี้ละกันไว้เจอกันใหม่ในตัวเต็มนะฮะซึ่งตัวเต็มเนี่ยผมก็คงจะ day one แน่นอนอ่าโอเคสวัสดีฮะไม่รบกวนทุกคนละ